สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ วันนี้สถิติของโควิด -19 มีผู้ที่ติดเชื้อกระโดดมากเลยค่ะ ไปที่ 102 รายนะคะ และข่าวในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของทหารสักครู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวในช่วงแรกของเราในวันนี้เป็นเรื่องของสถิติผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ตัวเลขน่าตกใจมากเลยค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะในวันที่ 11 มกราคมนั้นมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 102 รายนะคะเป็นเลข 3 หลักเลยทีเดียวซึ่งผู้ติดเชื้อนั้นมาจากต่างจังหวัด 8 รายค่ะ และจาก ภายในจังหวัด 57 ราย แล้วจากพื้นที่ควบคุม 37 ราย ซึ่งรวมแล้วผู้ป่วยในขณะนี้ยอดสะสมอยู่ที่ 19,714 ราย หายป่วย 18,692 ราย รักษาตัวอยู่ที่ 749 ราย สำหรับในวันที่ 11 มกราคมไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าสถิติของการติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้น จะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อสูงขึ้นแต่ในเรื่องของอัตราการเสียชีวิต ในขณะนี้ยังไม่มีเพิ่มเติมมี 272 รายที่เสียชีวิตไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องการ์ดไม่ตก ปกป้องตัวเองด้วยการรักษาความสะอาด ล้างมือให้บ่อย อวัยวะ 3 ส่วนตาจมูกและปาก ไม่ล้วงแคะแกะเกานะคะคันขึ้นมาใช้หลังมือแตะเบาๆค่ะเพื่อป้องกันในส่วนของการ ติดเชื้อ และมาตรการหนึ่งที่ควรจะปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาก็คือ การสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกพ้นชายคาบ้านนะคะ เมื่อพบ อาการที่สุ่มเสี่ยง ควรที่จะมีการตรวจและ ทำการรักษาอย่างทันท่วงทีเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและการระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นคลัสเตอร์ใหม่ สำหรับช่วงเวลาของโควิด -19 นั้น ในห่วงเวลาของการป้องกันตนเองนะคะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะในขณะนี้ในเรื่องของการฉีดวัคซีน มีทั้ง Walk-in มีทั้งการให้บริการในหลายๆที่นะคะทั้งที่โรงพยาบาลอานันทมหิดล ทั้งในส่วนของห้างโลตัส ซึ่งสามารถที่จะดูแลตนเองได้กระตุ้นภูมิยิ่ง ได้รับมากเท่าไหร่จำนวนประชากรที่ได้รับวัคซีนมากเท่าไหร่ การป้องกันภูมิหมู่ก็เกิดขึ้นนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันโควิด -19 แล้วก็กระตุ้นภูมิตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากเจ้าโรคภัยชนิดนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องของฐานทหารเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ กรมรบพิเศษที่1ค่ายวชิราลงกรณ์ค่ะนำผ้าห่มกันหนาวซึ่งได้รับมอบจากกองทัพบกช่วยเหลือพระสงฆ์และประชาชนผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและผู้ยากไร้ ที่ประสบภัยหนาวกว่า 30 หลังคาเรือนค่ะ
วัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังรัตนตยานุภาเว
พันโทรณชัยอภัยพันธ์ผู้บังคับกองพันรบพิเศษที่2กรมรบพิเศษที่1ค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรี นำกำลังพลอาร์มี่เดลิเวอรี่ชุดปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนขุนศึก524จำนวน6นายร่วมกับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลป่าตาลพร้อมด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ร่วมกันอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสิ่งของเครื่องใช้ผ้าห่มกันหนาวถวายแด่พระสงฆ์ณวัดเมืองใหม่ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีพระครูวรธรรมานุกิจเจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่เจ้าคณะตำบลป่าตาล เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ในการรับมอบ พร้อมทั้งร่วมกันเดินเท้าลงพื้นที่นำผ้าห่มกันหนาวซึ่งได้รับมอบจากกองทัพบกเข้าพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจประชาชนผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยหนาวจำนวน 30 ครอบครัว ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิต่ำลดลงโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนตลอดจนเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างชุมชนและหน่วยงานทหารและแสดงออกถึงความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อประชาชนโดยได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีและมีความซาบซึ้งใจที่เจ้าหน้าที่ทหารได้เข้ามอบผ้าห่มและให้กำลังใจและคอยให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส ซึ่งทุกขั้นตอนในการปฏิบัติ กำลังพลของหน่วยได้ยึดมาตรการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามที่กองทัพบกห่วงใยอย่างเคร่งครัด ตามมาตรการควบคุมโรคที่ศบคกำหนดเพื่อความปลอดภัยทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับด้วย
วัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังรัตนตยานุภาเวนะเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตชย
กี่กระสอบ ต้องไปกระสอบเนี่ย
โอ้คุณตาสวัสดีครับ
ฝากไปเช็คให้เนาะ
ได้ ครับ ขออนุญาตครับคุณตาครับ
ไม่ต้องไปบอกให้หมอออกใบรับรอง
สวัสดีครับ
ไม่เปรี้ยวหรอก ไม่เปรี้ยวเลยปีใหม่นะครับยาย
ทุกคนทุกคน จะเจริญกันทุกคนเนอะอย่าพูดอย่ากันเนอะ ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคน
แม่ถือให้พรหน่อยครับแม่ปีใหม่แล้ว นี่ขวาขวาลูกขวาลูก
ตีโค้งไปช่วงยึด
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
มอบเลย
ยายอวยพรให้มันจะแต่งงาน
จะแต่งงานแล้วยายอวยพรให้หน่อยยาย
เข้าสู่การรายงานข่าวสุดท้ายค่ะเป็นความห่วงใยของทหารหาญนะคะ กองพันรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษค่ะสร้างแนวกันไฟบนเทือกเขาป้องกันไฟป่าในช่วงฤดูหนาวซึ่งมีอากาศแห้งและลมแรงค่ะ
เพื่อมาร่วมใจกันทำแนวกันไฟให้กับทางวัดนะครับเนื่องจากว่าทุกปีเนี่ยในฤดูหนาว จะมีลมแรงแล้วก็จะมีไฟป่าลุก
พันโทเอกลักษณ์ขนายกลางผู้บังคับกองพันรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี จัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจของหน่วยพร้อมด้วยกำลังพลชุดปฏิบัติกิจการพลเรือนขุนอาสา522ร่วมกับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงของอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีและเจ้าหน้าที่จากกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอหนองม่วง รวมกว่า30คน ให้การสนับสนุนด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าให้การช่วยเหลือทำแนวกันไฟเพื่อก็ป้องกันไฟป่าบนภูเขา ระยะทางกว่า500เมตรบนเทือกเขาคอกบริเวณด้านหลังวัดโพเงินหมู่ที่1ตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี เนื่องจากวัดดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นที่เนินเขาได้รับผลกระทบจากไฟป่าเป็นประจำเกือบทุกปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวอากาศแห้งและมีลมพัดแรงจะมีไฟป่าลุกลามมาจนถึงในวัด ซึ่งเทือกเขาแห่งนี้ยังมีสัตว์ป่าเช่นไก่ป่ากระรอกกระแตนกต่างๆและสัตว์เลื้อยคลานอีกหลายชนิด ทั้งนี้พระสมศักดิ์ฐานุตโรเจ้าอาวาสวัดโพเงินกล่าวว่า เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมป้องกันไฟป่าก่อนฤดูกาลจึงต้องขอรับการสนับสนุนกำลังพลจากส่วนราชการให้การช่วยเหลือในการจัดทำแนวกันไฟบริเวณแนวป่าที่ติดกับเขตวัด ซึ่งเจ้าอาวาสวัดโพเงินยังได้กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนการทำแนวกันไฟในครั้งนี้โดยเฉพาะกำลังพลของกองทัพบกจากกองพันรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี เนื่องจากที่ผ่านมา ที่บริเวณวัดได้พบเห็นการลุกไหม้ของไฟป่าเป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าหนาวมีลมแรงจะทำให้ไฟป่าเป็นจำนวนมากเกิดขึ้นดังนั้นเมื่อไฟป่าลามลงมาก็จะถึงวัดอาตมาขอเจริญพรขอบคุณเป็นอย่างมากในการเข้าช่วยเหลือทางวัดและพี่น้องประชาชนในครั้งนี้
เพื่อมาร่วมใจกันทำแนวกันไฟให้กับทางวัดนะครับ เนื่องจากว่าทุกปีเนี่ยในฤดูหนาวจะมีลมแรงแล้วก็จะมีไฟป่าลุกลามเข้ามาถึงวัด สู้ไปสู้ ครับ
เนี่ย ต้องเจริญพรขอบคุณกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่มาช่วยในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย จากอำเภอหนองม่วง โดยเฉพาะผ่านมาทาง ปลัดที่เมื่อกี้นี้ได้กล่าวไปแล้ว แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่จะอดพูดถึงไม่ได้เลยก็คือ จากกองทัพบกก็คือหน่วยรบพิเศษ จังหวัดลพบุรีที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่ช่วยเหลือในแนว กันไฟครั้งนี้และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีจิตอาสามีสาธารณสุขอำเภอที่ส่งแพทย์เข้ามาแล้วก็จะมีจากอสมแล้วก็ชาวบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งอาตมาเนี่ยเจริญพรขอขอบคุณเป็นอย่างมากซึ่งทำให้ วัดโพงานเนี่ยรอดปลอดภัยและเราก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยกันคิดหาทางหรือว่ามาช่วยวัดโพเงิน ตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีมาประจำเจริญพรขอบคุณ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณณรงค์ศักดิ์ พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ